สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ ในคืนหนึ่งตอนประมาณ5 ทุ่มกว่า พลอยได้ออกมาซื้อลูกชิ้นทอดหน้าเซเว่น และได้มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาที่หน้าเซเว่น เนื้อตัวของเธอนั้นมอมแมมมาก เธอใส่กางเกงบอลสีดำ เสื้อขาวลายการ์ตูน สะพายกระเป๋าหมีสีน้ำตาล เดินมาถามแม่ค้าร้านลูกชิ้น ที่พลอยกำลังซื้ออยู่ว่า ป้าคะ พาหนูไปส่งได้ไหม หนูเดินเล่นมานานแล้ว แล้วก็หลงทางด้วย ป้าก็ถามกลับไปว่า มาจากไหนละหนู หญิงสาวก็ตอบกลับไปว่า หนูมาจากในตัวเมืองค่ะ เมื่อพลอยได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ว่าหญิงสาวจะเดินมาถึงหน้าหมู่บ้านของพลอย พอระยะทางจากตัวเมืองมาถึงหมู่บ้านพลอย มันไกลมากไม่ต่ำกว่า 5-6 กิโล ป้าเลยถามกลับไปว่า แล้วเดินมาจากตรงไหน พักอยู่ที่ไหน หญิงสาวตอบกลับ หนูมาเที่ยวทะเลกับครอบครัวค่ะ แล้วออกมาเดินเล่นตอนเย็น แล้วก็หลงทางกับครอบครัว พลอยได้ยินอย่างนั้นก็สงสาร ใจอยากจะพาไปส่ง แต่ก็กลัว เพราะทางไปตัวเมืองนั้นมันน่ากลัวมาก พอพลอยซื้อลูกชิ้นเสร็จก็กลับบ้าน เวลาผ่านไป2 วัน พลอยก็ใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเคย กลับมาซื้อลูกชิ้นร้านเดิม แล้วพลอยก็นึกถึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมา พลอยเลยถามป้าไปว่า ผู้หญิงเมื่อวันก่อน มีใครไปส่งหรือเปล่า ป้าเขาก็หันมามองพลอยและบอกว่า นึกถึงยังขนลุกไม่หาย พลอยก็งงเลยถามกลับไปว่า ทำไมเหรอคะ ป้าเลยเล่าให้ฟังว่า วันนั้นก็คุยถามไถ่ไปเรื่อย หาทางจะไปส่งอยู่ แต่ก็มีวัยรุ่นอยู่คนนึงมาซื้อลูกชิ้น พอเขาได้ฟังก็อาสาไปส่งให้ แต่อีกวันก็มีข่าวมาว่า วัยรุ่น2 คนหญิงชายตายอยู่ในป่า ตอนนั้นพลอยก็ตกใจ คิดอยู่ว่าจะเป็นคนที่เธอเจอหรือเปล่า ป้าแกก็บอกว่า ตอนแรกก็ชักแปลกๆ หรือจะเป็น2 คนนั้น จนคืนที่ได้ข่าวมีตำรวจมาซื้อลูกชิ้น แกเลยถามไปว่า ศพที่เจอลักษณะเป็นยังไง ซึ่งสิ่งที่ตำรวจบอกมาตรงกับเด็กผู้หญิงคนนั้นทุกอย่าง แต่ตำรวจบอกคดีนี้มันแปลก เพราะรถจอดอยู่ห่างจากศพไม่ถึง 20 เมตร ของในตัวก็ไม่มีอะไรสูญหาย แต่ศพผู้ชายเพิ่งตายได้แค่วันเดียว และศพผู้หญิงนั้นตายมา1 อาทิตย์แล้ว ตำรวจบอกว่าผู้หญิงถูกข่มขืนและบีบคอจนตาย แต่ผู้ชายนี่หัวใจวายตาย พลอยได้ฟังก็ตกใจขนหัวลุกไปหมด วันรุ่งขึ้น พลอยจึงรีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้หญิงคนนั้น ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ